เลยมึงสไลด์มึงมึงอย่ามึงอย่าเนินนะเนินนะเนินปากอ้อมขวาไปปากอ้อมขวามาแทงนี้
มาแล้วครับมาแล้วครับ
มาดิครับมาดิครับมาดิมาออกมาดิ เจ้าเหรอ
เยอะอะไรเยอะ
เออกูทะลุมาข้างนอกเลยไอ้สัตว์ เย้มาดิ
ไอชอชนเพื่อนกูตายแล้วก็เอาศพเพื่อนกูไปกูใจไอ้ควาย
เหี้ยอะไรอะ
น้องไอ้เหี้ย มึงมาชนกูครับ
ไอ้เหี้ยอะไรชนชนลูกดิชนลูกดิเหี้ย
พูดที่อะไร ลดความไปซะ
มึงคุยเหี้ยกันแล้วแหละ
มึงเฮียอะไรครับไอสัตว์
เป็นเหี้ยอะไรสัตว์
เออเป็นเฮียอะไรอ่ะ
ปากดีเหี้ย
มึงมาเป็นเหี้ยอะไร
มุดเก่งมุดรูไอ้เหี้ย ยาวๆไอสัตว์ยาว
เจ็ดวันมึงเจอกูแน่ไอ้สัตว์
ๆยาวๆครับน้อง
ครับ
ยาวๆครับน้อง
ยาวไอ้สัตว์กูบูทเร็วไอ้เหี้ยอย่างโง่
ไอ้สัตว์
สวัสดีครับไอ้เหี้ย
กระจายเสียงหน่อยใจเย็นๆอย่าเพิ่งลง
ทำเหี้ยอะไรกูได้อะไอ้สัตว์
เก่งมุดแต่อยู่ในรูไอ้เหี้
ไอ้เหี้ยโผล่โผล่ผุบผุบไอสัตว์
อย่าแอคอย่าโง่ไอ้สัตว์ไอ้แกเหี้ย
ไอ้เหี้ยแกงมุดรูไอ้เหี้ย
ไอ้หน้าโง่ไอ้เหี้ย
ต้องรอครบถึงเล่นไอสัตว์
ต้องพุ่งไปพื้นที่
มึงเถียงนี่เหี้ยเถียงนี่สัตว์
เอากูยี่สิบไอ้สัตว์มีเหี้ยอะไรอ่ะ
โผล่มาแต่ละทีเหี้ย
โง่ไอ้ควายเย็นเหี้ยอะไรสัตว์ กูจะร้องใส่หน้ามึงด้วยไอ้สัตว์
มาดิ
เอาใส่หน้า เหี้ยโคตรกลัวเลยอ่ะ
เช็คเพื่อนมันก่อนว่ามันน้ำลายไหล
บูดแล้วน้ำลาย
มีรถติด
เรามาครบยังอ่ะเรามาครบยัง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพอเลยเดี๋ยวพอเลย
ลงเล่นได้นะลงเล่นได้นะ
เช่เช่เรามาครบแล้วมั้งไปเช่
ไปบัมให้พังไปบัมให้พังไปบัมรอเพื่อนก่อนเพื่อนมาครบยังมึงกรุ๊ปดิมึงไม่กรุ๊ป
น่าจะครบแล้วมึงมึงไม่มันอยู่ข้างนอกเพื่อนเราอ่ะ
ก็เรียกมากรุ๊ปดูดิมึงจะออกไปข้างนอกทำไม
มากรุ๊ปมากรุ๊ป
เออเฮีย
ไอคนที่อุ้มเพื่อนไม่ไม่ไม่ชุบอ่ะข้างหลังอ่ะ
เฮ้ยเข้าไปข้างในดิเข้าไปข้างในดิ
ว้ายตายแล้วครับ
ได้บายเฮียเลยพูดถึงบายบายสัตว์
ข้างนอกบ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 อกเพื่อนกำลังมา
มึงลองมึงลองรอโชนให้โชนมันพังหมดยังมาลงใช่ไหม
ลงแล้ว
ยังไม่ต้องลงยังไม่ต้องลงยังไม่ต้องลง
เฮ้ยเพื่อนลงทำไมอ่ะ
เฮ้ยมีอะไรเพื่อนกูบ้างเฮ้ยโทษโทษเพื่อนโทษเพื่อน
เอาโง่
ไม่มีอะไร
โชว์กันเองเฮียโคตรโง่เฮ้ยมันช็อตเข้าไปข้างในดิมันช็อตเข้าไปข้างในดิ
เฮ้ยมานี่อ่ะ
ล็อกล็อกล็อกวิ่งไปน้อง
ลงเลยลงเลยลงนี่ลงนี่ลงดิลงดิ
OS ลง OS ลงเร็วลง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 
รอเลยรอคุบอ่ะ
เฮ้ยเขาเขามาแล้วพี่
กระโดดกลับมากระโดดกลับมากระโดดกลับมากลับมา
โดดโดดเด้งข้างใน
เอาตัวหลุดให้เสร็จ
เล่นข้างใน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 
กลับมากลับมาให้หมดกลับมาให้หมด
กลับมากลับมากลับมาอุ้มกลับมาดิ
มาอุ้มมา
อุ้มมันกลับอุ้มมันกลับมา
ไม่ต้องอุ้ม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มานี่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 เดินตามกูมาไอ้สัตว์ตามกูดิกระจายคอหน่อยเฮียมึงอย่ามึงอย่า
ไปมานี่มานี่
ตามหน่อยตามหน่อยตามพิเชษหน่อย
มาตามกูมาอย่าอย่าไฟต้องตรงไอ้สัตว์มานี่
ขวานะไอ้เหี้ยปลาฉลามอะ
เนินนะเนินนะ
กรุ๊ปกรุ๊ปเล่นด้วยกัน
รอรอรอ
มันมันยังมีตัวไม่ลงรถนะ
เลย
รอรอรอดันเลยดันเลยดันเลยมึงสไลด์มึงมึงอย่ามึงอย่าเนินนะเนินนะเนินปากอ้อมขวาไปปากอ้อมขวามาแทงนี้
มาที่
นี่ไงไอ้เหี้ยตัวหมัด
ตายไปดิ
เฮียอะไรสัตว์
โอ้ย
ไอ้ชุบไว้ชุบเพื่อน
โอ้ยเดี๋ยว ยูรี
OS รีเพื่อนเยอะๆ OS รีเพื่อนเยอะ
โง่ไอ้สัตว์
เฮ้ยพูดกันหน่อยดิพูดกันหน่อยดิเอาเพื่อนด้วย
คุยกัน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 
พูดกันหน่อยดิเฮ้ย
อุ้มมันไว้อุ้มมันคามือไว้เล่นสองหนึ่งสองหนึ่งไปสองหนึ่ง
โบกระจอกไอ้สัตว์กระจอกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ด้วยรีเพื่อนเยอะ
มาตรงนี้ดิมาตรงนี้คนหนึ่งดิ
ไอ้สัตว์นี่ปากมันเป็นนี่ปากมาหากูปากมาหากูคนนึง
ทำอะไรอ่ะอืมทำอะไรอ่ะ มันโง่เปล่าไอ้ควาย
เฮ้ยมาอุ้มหน่อย OS มาอุ้มหน่อย OS มาอุ้มหน่อย
เฮ้ยเบาๆได้ปะ
ไอ้เหี้ยตัวหมัดไอ้สัตว์เนี่ย
เบาๆได้ปะล่ะเบาๆได้ไหม
ถอยถอย
ไอ้เหี้ยใช้หมัดไอ้สัตว์เหี้ยเนี่ย
หนีหนีเหี้ยหนี
ต่อยตัดต่อกูเหี้ย
หนีหนีหนีดิเหี้ยหนีดิไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยไอ้แกงโต
เหี้ยกูนึกแน่
แรกไอ้สัตว์
เจอกูแน่อย่าหนีแล้วกันไอ้ควาย
ถ้ามึงหนีเจอกูยาว
ทุบทีเดียวแม่งไอ้เหี้ย
หมาไอ้สัตว์สภาพ
กูที่แลนอย่างเดียวไอ้เหี้ยไอ้แกจอ
เอางี้ฟังกูนะไอ้สัตว์
ไม่เข้ามาเล่นหรอก
ถ้ายังมีความจำอยู่นะไอ้สัตว์เจ็ดวันมึงเจอกูแน่ไอ้สัตว์ถ้ามึงยังหนีไอ้สัตว์
กูยาวๆไอ้เหี้ยแก๊งมึง
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
หมดกูดาวมึงกูเอามึงต่อไอ้สัตว์กลัวมึงเรื่อยๆไอ้สัตว์จนมึงแก๊งมึงแตกไอ้เหี้ยใครปากดีอะกูไอ้สัตว์เดี๋ยวแม่งเจอ
มึงบัฟบัฟพอเราไปปล้นนะ
ไปปล้นเลยไอ้เหี้ยไปปล้นเลย
เฮ้ยมึง
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย